เหรอคะพราหมณ์อ้วน
อ่าเลขคำนวณ
คำนวณเองสูตรของพราหมณ์อ้วน
เออ เออคำนวณเองได้แปดสองเจ็ดมาแล้ว
อ่าเสียดายจังเลย
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างเป็น อ่าศูนย์ห้าแต่มันออกศูนย์สามสามศูนย์
ขอกราบสวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับแฟนช่องเนาะค่ะมื้อนี้ก็จะโทรสัมภาษณ์พราหมณ์ชัยภูมิเนาะค่ะเนาะ เพิ่นแตกสามตัวว่าซั่นเพิ่นส่งมาให้แอดมินเบิ่งก็เลยจะสอบถามต่องวดนะคะ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน งวดนี้พราหมณ์เพิ่นสิให้ตัวใดก็มาพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ทางช่องในเด้อค่ะ
ว่างครับ
เบิกทรัพย์นะคะพราหมณ์อ้วน ค่ะ สวัสดีค่ะ พราหมณ์อ้วน
สวัสดี
ค่ะไอ เสียงจะค่อยหน่อยเนาะ
อ่า
หนูเพิ่มเสียง
วันแล้วไม่โทรมาเข้าสามตัวเลย
อ้าโทรไม่ทัน
เข้าสามตัวเลยแปด
เข้าตัวไหนคะ
แปดสองเจ็ด
แปดสองเจ็ด
เออให้เออเออไอ้นั่นไปอยู่ไอ้ เออที่
ค่ะโอ
ที่เค้ย
ค่ะ
อ่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วทีนี้เป็นเลขคำนวณเหรอคะพราหมณ์อ้วน
อ่าเลขคำนวณ
คำนวณเองสูตรของพราหมณ์อ้วน
เออ เออคำนวณเองได้แปดสองเจ็ดมาแล้ว
อ่าเสียดายจังเลย
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างเป็น อ่าศูนย์ห้าแต่มันออกศูนย์สามสามศูนย์
อืม โอ้ยเข้าสามตัวก็ได้เยอะแล้วค่ะ
แต่วิ่งศูนย์ เออเข้าศูนย์ แต่ว่าข้างบนตัดสองเจ็ดสองให้กับกับสองแปด
ค่ะ
สามตัวตัดสามตัวมันเป็นแปดสองเจ็ด
อื
แต่มันออกมันออกแปดเจ็ดสอง
ม ค่ะ
แต่พวก เอฟ ซี ที่ให้ไปไม่ไม่ไม่มีคนซื้อ
ไม่มีคนซื้อ
เลยไม่เสียดายเสียดายมีคนบอกเสียดาย
<laughs> บุญยังไม่ถึง
เสียดาย เอางวดนี้เอาไปเลยงวดนี้เอา เบิกทรัพย์เอาไปเลย
ค่ะ
เก้าศูนย์สอง
เก้า
เก้าศูนย์สองยัง
ศูนย์ ค่ะ
อ่าเลขล่างนั้น อ่าศูนย์แปดตัวเดียว
ศูนย์แปด
ศูนย์แปดได้เลขล่างนะ
ค่ะเก้าศูนย์สองนี้เรากลับเป็นหกศูนย์สองได้ไหมคะ
ครับก็ดีนะก็ดีนะ
ตัวรองไว้เนาะ
เออก็ดีก็ดีก็ดี
ฝันดีไหมคะชุดนี้
เออเออฝันดีฝันว่าเขาเอาเนื้อมาให้เหมือนเดิมมันเนี่ย
เอาเนื้อ
เมื่อคืนเอาเนื้อมาให้สองพวงใหญ่ๆเลยเนื้อวัว เอามาให้พระบ้วนบอกว่าไม่กินไม่กินว่างั้นเนื้อวัว เอาว่าเอาไว้เถอะเมื่อกี้ก็เอาไว้ตรงนี้ด้วยว่าเขาเขาแขวนไว้
เออ
เขาแขวนไว้
<laughs> เอา
เขาแขวนไว้ให้สอง
บังคับเอาเลย
สองพวง เออเขาแขวนไว้ให้เขาไม่เอากลับผมก็บอกว่าหนักเขาว่างั้น
ค่ะ
เออเออวันนี้ข้างล่างวิ่งศูนย์
ข้างล่างวิ่งศูนย์
อ่าศูนย์หลักสิบ
ศูนย์มาอีกใช่ไหม
ศูนย์หลักสิบไปล่างแต่ แปดหลักหน่วย
อ่าวิ่งศูนย์กับแปด
อ่าไม่ต้องกลับแปดไม่ต้องกลับศูนย์แปดไปจับกู้ให้
ศูนย์แปดใช่ไหมคะ
อ่าศูนย์แปดอ่ะศูนย์แปดไปวิ่งศูนย์เลขล่าง
ค่ะ
เมื่อแล้วให้ให้วิ่งเจ็ดข้างบน
ค่ะ
เลขวิ่งมันยังไม่หลุดเลยนะเจ็ดงวดแล้วโอ้เบิกทรัพย์
ป้าดเจ็ดงวดแล้วไม่ได้โทรนานเนาะ
เจ็ดว่าไง ออนไอออนมันโทรมาเอาได้ไปเจ็ดงวดแล้วออนน่ะ
โอ้โหสาธุค่ะ
ออนได้สามตัวด้วยโทรมาสองงวดออนโทรมา เออได้สามบอกวิ่งเจ็ดข้างบน
แล้วพาม พามอ้วนนี่ถูกกับเขามั่งไหมคะซื้อมั่งไหมถูกไหม
ไม่ซื้อไม่ซื้อให้เขาซื้อไม่ซื้อสักคนเลย
อ้าวบอกอย่างเดียว
เมืองนอกเมืองนอกก็เมืองนอกเขาได้แสนกว่าบาทคนว่านี่ก็ซื้อน้อย
ค่ะให้แต่ เอฟซี
เขาบอก
ขาประจำ
ขาประจำ แต่นี้ก็ พวกเจ้าอาวาสที่วิ่งจากศูนย์ตัวใต้ชัยภูมินี่วิ่งตัวละแสนสองแสนนี่เขาได้อยู่
ฟ้าวิ่งตัวละแสน
อ่าวิ่งตัวละแสนนี่เขาวิ่งอยู่เนี่ยตัวละแสนวิ่งประจำ
อืม
เมื่อแล้วก็วิ่งเจ็ดขบวนไป
อืม
เนี่ยตัวนี้มันวันนี้ให้วิ่งศูนย์ล่างวันนี้เขาศูนย์ล่าง
ค่ะ
อ่าศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์เลย มาอีกศูนย์จะมาอีกอีกงวดหนึ่งนะหมดครับ
อืมมาอีกงวดหนึ่ง
ไอ้งวดหนึ่งสามงวดก็จะหนีแล้ว
มาหลายงวดแล้วเนาะ
ศูนย์จะมาสามงวด
โอ้ยงวดที่แล้วออกตัวเดิมอะค่ะพามอ้วนก็เลยไม่มีไม่ค่อยมีคนถูก
นะอ่า แต่เขาเลยไม่ซื้อกันไงให้ป้าบ้วนให้ไป อ่าแปดสองเจ็ดก็ไม่ซื้อกันเลย
อืม <laughs> มันตัวเก่า
เลขตัวเก่าไงเขาบอกเลขตัวเก่า
เออ
ไม่ซื้อสักคนเลยอ่ะ
เสียดาย
อ่า
มันไม่มีใครชอบเนาะตัวเก่า
วันนี้ก็ วันออกกันพามวนให้สามศูนย์เลขล่าง
ค่ะ วัน
ให้สามศูนย์ให้เลขคิดว่าเลขนายกไง นายกประ
แสดงว่าโค้งสุดท้ายพราหมณ์อ้วนจะมีอีกรอบใช่ไหมคะ จะมีโค้งสุดท้ายใช่ไหม
นั่นนะมีอ่ามีอยู่อ่ามีอยู่
อ๋อให้ตามอีกเนาะ
วัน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 ก่อนเที่ยงก็สี่โมงเช้า
โอ้ยวันหวยออกเลยเหรอ
วันออก วันหวยออกกันแหละเพราะนั้นสี่โมง
<laughs> เอาก่อนสักวันไม่ได้เหรอ
ได้
ค่ะเดี๋ยวเอฟซีซื้อไม่ทัน
ก่อนวันนึงก็ได้ไง ก่อนวันเนี่ยแต่เลขวิ่งมันจะแม่นกว่าเบิกครับเลขวิ่งยังไม่หลุดผมเนี่ย
จะเป็น ค่ะ อืม
เลขวิ่งเขาวิ่งแน่นอนกว่าเลขวิ่งมันจะมันจะแม่นกว่าบางคนก็ชอบวิ่งเนาะ
ค่ะ แล้วพราหมณ์อ้วนนี่ทำทำพิธีพราหมณ์ทำบวงสรวงอย่างนี้เหรอคะทำอะไรบ้างเผื่อเอฟซีเขาอยาก
อ่าเราไหว้ครูต้องไหว้ครูไหว้ครูไปแล้ว
เชิญ อืม
ไหว้ครูที่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าเมษาไปแล้ว
กล่าวบวงสรวงอย่างนี้เหรอคะ
อาบวงสรวงเราต้องไหว้ทุกปีไง
ค่ะพราหมณ์อ้วนเป็นคนกล่าวเองใช่ไหมคะ
พระมีคู่อะไรองค์นึงพระอาจารย์ที่อยู่ที่วัดที่ที่
อืม
คู่กับพามวดเนี่ยที่เรียนมาด้วยกัน
สะเดาะ สะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมคะ
เรียน อ่านได้เท้าให้เก่งเท้าให้ทำทุกอย่าง
ค่ะ
พระที่อยู่ด้วยกันทำทุกอย่างองค์นั้นเป็นเจ้าวาดยกเจ้าวาดให้
อ๋อ ค่ะ ก็คือเรียนมากับพระกับปู่ใช่ไหมคะ
แม่นอยู่ด้วยกัน อ่าเรียนมาด้วยกันเนี่ย
อืมค่ะถ้าเกิดใครอยากสะเดาะเคราะห์เนาะ
อยู่มาด้วยกันแต่ว่าแต่ว่าพับ เออตอนนั้นพระว่าไม่กินข้าวอดข้าวไปสองปีท่านยังกินข้าวอยู่ ทุกวันนี้กินข้าวอยู่
โอ้ อดข้าวแบบไหนอะคะ
กินแต่ผักอย่างเดียวกินแต่ผักเอาผักมาผัดกินอย่างเดียว
กินเจ
แกกินเจแต่ไม่กินเนื้อสัตว์นะ
อ๋อ
อยู่ประมาณสองปีอ่ะอยู่ได้อยู่
ค่ะ
อ่าก็มันจะดีอยู่ รู้สึกว่ามันจะดี
ตัวเลขก็เลยแม่นยำเนาะ
เออแต่เลขไอ้เลขเนี่ยมันไม่มีรอยมารอยละพูดตัวไหนมันออกตัวนั้นเมื่อก่อนอ่ะเบิกทรัพย์
อ่า
เราคิดว่าจะพูดตัวไหนมันก็ออกตัวนั้นแหละเลขเมื่อก่อนอ่ะ
ค่ะ
อ่านั่นแหละ กำหนดจิตดีๆจิตนิ่งๆสุขภาพแข็งแรง
ค่ะ
ให้รวยๆเบิกทรัพย์รวยๆเด้อ
สาธุค่ะ
ให้ลูกเกียรติลูกเกิดทุกคนเบิกทรัพย์ให้รวยทุกคน
สาธุค่ะ ก็พามอ้วนก็ขอให้ร่ำร่ำรวยๆเหมือนกันนะคะ
อืม เออ สาธุสาธุเหมือนกันเออสาธุเอาเลย
ขอบคุณที่แบ่งปันแนวทางนะคะ
เออเออ ฟังฟังด้วยวันเนี้ย
อ่าชอบก็จังตามบ่มักกะผ่านเนาะค่ะ แนวทางพราหมณ์อ้วนชัยภูมิ อดข้าวว่าซั่นจั่งค่อยแม่นว่าซั่นพี่น้องเพิ่นกินเจนี่เว้าง่ายๆเนาะค่ะ เป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะเนาะค่ะเสียดายบ่ได้โทรหาเพิ่นงวดที่แล้วเนาะค่ะพราหมณ์อ้วนเพิ่นก็เข้ามาหลายงวดแล้วค่ะ ในช่วงนี้ก็อาจสิโทรเอาเทิงฝนตกเนาะพี่น้องออกจากบ้านบ่ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางมีความเสี่ยงสำหรับตัวเลขแนวทางพราหมณ์อ้วนก็เป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ ชมเพื่อความบันเทิงเนาะค่ะ ชอบจั่งตามบ่มักกะผ่านทางช่องเสนอไว้ เป็นสื่อกลางค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ให้มันๆกันทุกๆท่าน ฝากกดไลค์กดแชร์นำแหน่เด้อค่ะ